ภูพอเพียงสวัสดีครับ ผมจะพาทุกท่านมาดูการเดินทางระหว่างกรุงเทพมาภูพอเพียงเขาใหญ่ครับ อยู่อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ตำบลหนองสาหร่ายนะครับ ขับจากกรุงเทพมาถึงอำเภอปากช่องนะครับ จะเจอร้านแมคโดนัลล์ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือ ด้านขวาเป็นเอาท์เลทนะครับโฮมโปร ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นโลตัสนะครับ จากตำแหน่งตรงนี้ขับตรงไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณ 6 กิโล จะมีทางเลี้ยวที่จะต้องยูเทิร์นนะครับ เพื่อไปเส้นถนนวังน้ำเขียวนะครับ เราตรงไปอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องเลี้ยวซ้ายขึ้นเขาใหญ่ มุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดนครราชสีมานะครับ จากตำแหน่งของโลตัสเมื่อกี้นะครับ ไปถึงภูพอเพียงใช้เวลา 16 กิโลครับ จะเห็นป้ายนครราชสีมาอำเภอวังน้ำเขียวนะครับ ซึ่งจะต้องยูเทิร์นตรงทางข้ามถนนมิตรภาพนะครับ มีสะพานข้ามอยู่ เรายูเทิร์นตรงตำแหน่งของสำนักงานขนส่งนะครับ ซึ่งด้านหน้าเป็นสำนักงานขนส่ง ยูเทิร์นเสร็จเตรียมชิดซ้ายนะครับ ตามป้ายวังน้ำเขียวนะครับ ถนนเส้น 3305 นะครับ เลี้ยวซ้ายไปนะครับ เราก็จะเจอทางลอดนะครับ ของมอเตอร์เวย์นะครับ ขับตรงไปอย่างเดียวนะครับ ด้านขวาเป็นร้านวิษณุพันธ์ ร้านขายวัสดุก่อสร้างที่ใหญ่ที่สุดในถนนเส้นนี้นะครับ ถัดไปนิดนึงจะเจอปั๊มปตท.นะครับ มีเซเว่นอยู่ด้านในนะครับ จากจุดนี้ไปอีกทั้งหมด 4 กิโลนะครับ จะถึงภูพอเพียงเขาใหญ่ ถัดไปนิดนึงจะเจอตลาดสดนะครับ ซึ่งอยู่ทางด้านขวามือของเรานะครับ ในระหว่างขาไปภูพอเพียงนะครับ ห่างจากตลาดสดประมาณ 3-4 ถึง 400 เมตรนะครับ เราจะเจอเซเว่นที่ 2 ของถนนเส้นนี้นะครับ ถัดจากเซเว่นไปอีกประมาณ 200 เมตรนะครับ จะเป็นบิ๊กซีมินินะครับ จากตำแหน่งเซเว่นและบิ๊กซีนะครับ ไปถึงภูพอเพียงประมาณ 2.5 กิโลนะครับ เราขับตรงมุ่งหน้าไปนะครับ ก็จะเจอถนนขึ้นเนินนิดนึงนะครับ มีป้ายปายาวีเขาใหญ่ เลี้ยวซ้ายนะครับ มีป้ายโครงการภูพอเพียง ตรงเข้าไปอีกประมาณ 500-600 เมตรนะครับ จะมี 3 แยก เราต้องเลี้ยวขวานะครับ ไปตามป้ายปายาวีรีสอร์ทนะครับ ตรงไปอย่างเดียว ก่อนถึงปายาวีรีสอร์ทประมาณ 50 เมตรครับ มี 3 แยก เลี้ยวขวานะครับ มีป้ายภูพอเพียงเขาใหญ่อยู่นะครับ เลี้ยวขวาตรงไปอีกนะครับ จะเจอ 3 แยก เราเลี้ยวขวาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประมาณ 700 เมตร ตรงไปอย่างเดียว จะเป็นถนนลาดยางนะครับ 2 เลนนะครับ รถสวนวิ่งสวนกัน การเดินทางสะดวกสบายนะครับ ค่อยมีรถนะครับ จากนี้ไปก็จะเจอภูพอเพียงเขาใหญ่ที่อยู่ตรงบริเวณด้านขวาของถนนนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่สนใจเยี่ยมชมโครงการภูพอเพียงเขาใหญ่ ภูพอเพียงเขาใหญ่ ขอกราบขอบพระคุณครับ